สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับพี่ พี่มี เอ็มโฟร์เปล่า
ปั่นจักรยานเปล่าพี่เฮ้ยผมผมเป็นน้องผมมีแต่สกาเนี่ย
โอเค พี่มี เอ็ม โฟร์ เปล่าพี่
<laughs>
ดีครับ
ไปปั่นจักรยานตรงถนนกันดีกว่าไปไหมเฮ้ย
นี่ครับใส่ชุดพร้อมปั่นจักรยาน
ไม่เคยปั่นจักรยาน เฮ้ย ไหนอะพี่ใส่ชุดปั่นจักรยาน <laughs> ไปปั่นจักรยานกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย พี่ยิงใคร พี่ยิงใคร ไม่เอา ไปละ <laughs> อุ้ย มันขับมันยากจังอะ อย่ายิงกัน อย่ายิงกัน <laughs> ก็จักรยานเสือภูเขาไง ยกล้อ ยกล้อ ยกล้อไม่ดี ยกล้อ วงมา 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 เฮ้ย มันโดดได้ด้วยวะพี่ เออ เสือภูเขาเป็นไง จักรยานเสือภูเขา พี่อยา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  อยา ไม่รู้กูไม่สน กูจะปั่น แล้วกูชิว แล้วกูชิว เฮ้ย วงไปทางไหนอะ ยาฮู อะไรยิงกันไปเลย ยิงกันเลย บ๊ายบาย แล้วนี่อะไร บ๊ายบาย อีไปแล้วเด้อ ไป กิ้ง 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 ฮ่า จอด จอด จอดตรงนี้ก่อน ปั๊มยาน้ำดิ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปต่อ วงอยู่ไหนอะโอ้ ค่อนข้างไกล ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา เหมือนยางมันแฟบๆเนาะ ละโดดนะอะละโดด ละดึงอะดึง อะดึง อะดึง <laughs> แล้วดูเหมือนจะตายวง กดเร่งความเร็วหน่อย อ๋อเออเพื่อนเพิ่งเห็นว่ามีปุ่มเร่งความเร็ว โอ้ยเยอะแล้วไวจริง ไวจริง ไว ไวไหมอะ ละโดด ละโดด โอ้ยโอ้ยแล้วมึงยกหน้าทำไม เฮ้ย แอบ แอบ แอบหลังจักรยาน พี่ พี่ ยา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  ยา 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 พี่ชาย พี่ชาย ไม่ต้องจอด ไม่เล่นด้วยหรอก จะขโมยจักรยานนั้นอะคนนั้นอะแม่เพิ่งซื้อมาให้ อย่า อย่ายุ่ง ไปเหอะ รถคูเปอร์อะไรอะเก่าแล้ว จักรยานนี่นำเทน เดี๋ยวก็ กระโดดโชว์เลยเป็นไง จะยิงเหรอ จะยิงเหรอ กระโดดหลบลูกกระสุน แล้วก็ยกหน้า ยกหน้า นี่ ยกหน้าหลบลูกกระสุน ชึบ ชึบ เวลาโดนยิง ชึบ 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 โดด กิ้งกิ้ง นี่ สเต็ปอ่ะ <laughs> ชึบ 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 กระโดด กิ้งกิ้ง นี่ ก็ยิงดิ ก็ยิงดิ ได้จริงก็ยิงดิ แก๊งแฟนฉันต้องเข้าแล้ว จริง เอว เออมันร้องยังไงอะพี่ <laughs> เอว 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 เวลาหลบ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  โดดนี่หลบหลบโดดอีกที ก็มาดิก็มาดิเราไม่ลงด้วยจักรยานอ่ะบอกให้เดี๋ยวมีคนขโมยไม่ลงหรอกไม่มีโซ่ไว้ลากติด แล้วโอ้โหไม่ใส่รองเท้าเปลือยเลย <laughs> ก็มายิงดิ อืมละยกละยกละคว่ำละคว่ำโมแต่กิ้งกิ้ง อย่าอย่ามาห้าว ขู่ขู่ ขู่แล้วนะอะไรอะอะไรอะอะไรอะไปดูดิ อืมเสือภูเขาเสือภูเขาเฮ้ยขับดีๆดิอะไรอะอ๋อ airdrop airdrop ครบรอบสี่ปี PUBG Mobile เราไม่ลงด้วยจักรยานอะไม่ลงด้วย เนี่ยยกล้อยกล้อแล้วยกล้อแล้วขับขึ้นไปบนนี้ดิ ไปดิไปดิ อีกสักรอบไปดิไปดิ โอเคไปไม่ได้ อีกรอบอีกรอบ เผื่อมันฟุกเอ้ยมันจะไปได้อยู่ มันจะไปได้อยู่มันจะไปได้อยู่ พยายามหน่อย อีกนิดนึงอีกนิดนึงเฟิร์น ไอ้นรกไปไม่ได้ วู้ โคตรเท่ <laughs> เออเยโอเยโอเยนี่ไงก็มาดิไอเจี๊ยบมาแล้วน้อยหน่าอยู่ไหนน้อยนา ไปโดนหนังยางกันน้อยนา เจี๊ยบมาแล้วเจี๊ยบต้องการเพื่อน เจี๊ยบต้องการเพื่อนไปปั่นจักรยานเฮ้ยมันจะมีคนเปล่าวะ เฮ้ยอย่าอย่าลงน้ำจักรยานมันแพง เย้เย้ มันเร่งความเร็วได้แค่นี้เองเหรอกระสุนมาก็แตกนะเนี่ยชุดเดียวเนี่ยขอไวกว่านี้ได้เปล่าน่ากลัวว่ะนี่เราเข้ามาในวงแล้วนะเนี่ยเจอไหมนะเจอไหมนะ เจี๊ยบไปซื้อโค้กถุงนึงแป๊บนึงพี่แม่เล่นไพ่ไปก่อนเจี๊ยบไม่ว่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจี๊ยบเจ็บแม่ มันกระแทกเกินแม่ซื้อเบาะเบาะใหม่มาเปลี่ยนให้เจี๊ยบเจ มีคน <laughs> มีคนบ๊ายบายปาดตรงนี้สักทีตรงนี้ปาดดิเจี๊ยบปาดปาดล้อทำยังไงล่ะปาดปาดไม่ได้กระโดดกระโดดโชว์ กระโดดโชว์มีคนไหมล่ะ ฮ่า ไม่มีคน <laughs> น้อยนาอยู่ไหน เจี๊ยบขอโทษเจี๊ยบขอโทษตัดยางน้อยนา ก็ยิงกันไปเลยดิก็ยิงกันไปเลยดิ อุ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนี่ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่ไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องมาขอโทษขอโทษขอโทษ ว้ายว้ายแล้วส กู step กูที่ฝึกฝนมา step ที่ฝึกฝนมา step ที่ฝึกฝนมาแล้วก็โดดแล้วก็โดดเฮ้ย step ที่ฝึกฝนมาฮ่ายิงไม่โดนยิงไม่โดนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮะฮะแล้วกูโดดแล้วกูโดดกิ้งกิ้งกิ้ง
นอนงู
step ที่ว่า มีคนมา เจี๊ยบกลัวเจี๊ยบกลัว เจี๊ยบกลัวเจี๊ยบกลัวมึงยิงกูไม่โดนแล้ว ไม่โดนแล้ว เจ๊ โอ้ยที่เก้า ปั่นจักรยานได้ที่เก้าเลยนะ แน่จริงก็ปั่นจักรยานดิวะไม่อะไรอ่ะ เออมันสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยดิ